ว
เครื่องบินลำใหญ่เปล่า
อ้ำ ก็เป็นน้ำใจ
ไหนเราดูเครื่องบิน ไม่ดูว่ากลับบ้านกลับบ้านไหม
บ้าน บ้าน
กลับบ้านยัง กลับบ้านยัง
บ้านบ้าน
อ้าวไม่คิดถึงยายตุ๊กเหรอ คิดถึงยายตุ๊กก็ป่ะ
หญิง
คิดถึงแม่เตยเปล่า
นี่
คิดถึงแม่เตยไม่คิดถึงยายตุ๊กเหรอ เดี๋ยวยายตุ๊กงอนนะ คิดถึงยายตุ๊กก็เปล่า
หญิงจะต้อง
<laughs> แล้วกลับบ้านยังอ่ะ
ไม่แบบว่านอนเลย
กลับบ้านยัง
แบบนก
จะกลับบ้านยัง
แบบนก
ยายถามจะกลับบ้านยัง
บ้าจะบ้ากา
<laughs> บ๊ายบายเนี่ย บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายกล้อง บ๊ายบายค่ะพูดเพราะๆ
ไอ้ อะไรอ่ะ
จ้า